ข้าม มาฝั่งลาวแล้วครับ ยื่นเอกสารเรียบร้อยแล้ว ตรงจุดเอกสารเขาไม่ให้ถ่ายรูปนะ เดี๋ยวดูบรรยากาศเลย อันนี้เรารอพี่เขาเข้าห้องน้ำเดี๋ยว เราขึ้นรถตู้ไปต่อยประมาณชั่วโมงหนึ่ง ดูผู้เฒ่าทั้งสามครับ หลงทางครับเข้าห้องน้ำไปหลงทางกว่าจะมาถึง
รอบรถได้เลยครับ เดี๋ยวผมรอพาสปอร์ตก่อน
ทะเบียนลาวครับ อย่างเท่
ถ้าผมซื้อ
อันนี้ก็แซ่บ
เอาไป
ทอดทอด
ซื้อไปให้เขาทำกินก็ได้นะที่บ้านพักเขาทำมากินให้นะ
เขาเห็ดไหนเขาบ่อยาก
ใช่
ขี่ออกข้าวเดียว
ถ้าอยากกินอ่ะ
อืมเอาโดดดู
เอ้ยย่ายย่าย
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบสองถุงร้อยห้าสิบนี่
สองถุงร้อยห้าสิบ
ถุงละร้อยสองถุงร้อยห้ามันนี่เป็นชุดใหญ่
ขึ้นรถดีกว่า
หนูหนูสิมาใหม่เด้อหนูสิมาใหม่
บ้านในกูก็เจอ เนี่ยบ้านกูก็เป็นอย่างนี้แหละบ้านบ้านหนูเป็นอย่างเงี้ยกูไม่อยากไปอ่ะ
ไปไปรอดถ้ำอ่ะโอ้โหนึกว่าไม่ได้กลับมาซะแล้วน้ำขึ้น เดี๋ยวก็ไม่ได้ใส่ปัญหาก็คือมันตึกหมายถึงว่ามันเกิดศาสตร์ใช่ไหม
แกช่างมาเถอะ
เจ้าหน้าที่ไปตามไอ้นะอยู่ห้าโมงแล้วยังไม่ลงมาอ่ะห้าโมงกว่า
ก็เราชิวอยู่
มันเลย
นี่เขาเก็บ ถนนในราวเก็บตังค์อุ้ยสาวๆใส่
น่ารักจังเลย
หาหมื่นหาพันกีบใบหนึ่งก็ดี อ๋อ
มันอยู่แถวไหนคะห้องใช่หลวงคะเอาแล้ว กูยังฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอ่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวผมโอนจ่าย
จ่ายไปแล้ว
ใช่พี่บอยเขาโอนมาให้แล้ว
ไม่โอนหรอก ใช่มันลงคนแรกเลย
ด่านด่านที่สามแล้วครับ
ตาดสว่าง
อันนี้มันคือ
ใด
คือเหมือนไอ้นี่มอเตอร์เวย์อะไรเงี้ย
ใช่
ประเภทที่ทำไมอ่านได้
รถเสียแต่มอเตอร์ไซค์ไม่เสีย ไปไปไปเดินดูก่อน
แกรีบเหรอยายนะ
ด่านที่สี่ครับผม
ตอนต้องถามอย่างนี้ พี่รีบเหรอ
ส่วนมากเขาจะไปเดินถ่ายรูปกันอ่ะ ไม่ค่อยมีคนเล่นตรงเนี้ยนะ อยาก
ดาวคอฟฟี่ อันนี้คือมันเป็นถนนหลวงเหรอครับ หรือว่ามันเป็น
หลวงนะเอกชนก็เฮ็ด
อ๋อ ก็คือเก็บด้วย
แม่น
โอ้ไม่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 วิ่งฟรีเหมือนบ้านเรา
เอกชนเฮ็ดแล้วก็เก็บ ค่าแห้งค่าเขาลงทุนก่อน
อ๋อ ลงทุนให้มาเก็บเงินคือของหลวงอ่ะเนาะแต่ว่าเอกชนมาลงทุนให้ การสุดท้ายแล้วมันว่าไง
แม่น ได้
ของเรามันจะเก็บเงินก็ต่อเมื่อมันเป็นทางด่วนถูกไหมมอเตอร์เวย์
อันนี้ก็เหมือนมอเตอร์เวย์นะ
อันนี้ด่านน้ำตกใช่ไหมครับ
ใช่
นักท่องเที่ยวภายใน
หมดแล้ว จ้ามา
หนึ่งหมื่นกีบ
มากี่รอบก็จำไม่ได้
นักท่องเที่ยวต่างประเทศสามหมื่นกีบ อันนี้อะไรอ่ะ ค่ารถ ค่ารถ รถเมล์
ไอ้ข้างในไม่บอกมีของน้ำไหมเขาบอมีตัวไหมเขาบอ
รถเมล์สองชั้น
นี่นี่นี่
ไม่
อันนี้คือดูด่านเขานะ แจ่มเลย คนละสามหมื่นพี่
แกหัวหน้าบุญ น้องหัวหน้าบุญ เออ
จอดรถ สวรรณเขต ถึงน้ำตก ตาดเยือง ประเทศลาวครับ ตอนนี้ ประมาณ สิบโมงสิบนาที นะครับแวะที่น้ำตกก่อน ดูบรรยากาศอะ
เออ เหมือนฝนจะตก
ฝนมาเลย
ใช่ ขอไปเอาร่มก่อนได้ไหม ดูแล้ว
โอ้
น้ำตกที่ลาวครับ ว้าว เดี๋ยวหาทางลงก่อน จะมีทางลงให้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราลงข้างล่างครับ ทางชันน่าดู ได้ครับผม อันนี้คืออะไร ซื้อธูป โอ้ ดูครับดูน้ำตกน้ำตก สวยแท้ อันนี้เราถ่ายรูปเสร็จแล้วครับ ถ่ายรูปน้ำตกเสร็จแล้วเดี๋ยว เดินทางต่อ กี่ลื่น อึ๊บ ขึ้นบันได ทางชัน ฟิลเหมือนเดิน ไปน้ำตก เหวนรกที่เขาใหญ่ครับ feel เดียวกัน แต่ว่าน้ำก็ใส ว้า ถึงแล้วครับ
อากาศก็ครึ้มแต่ว่า ยู วี แรงมากพี่
<laughs> ต้มไก่บ้านไข่เจียว
ปิดฝา
ยอดมะระหวาน
โอ้ตำบักหุ่งมาแล้ว
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
อ่ะตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
วางตรงนี้กันเดี๋ยวเอื้อมเอา
อ่านว่าเป๊ปซี่
มันโมมันโมมันโมนัวเนาะ มันก็เป็นอังสันเราเอามาคั่วเกลือข้างบนได้ไหมล่ะ
อันนี้คือเขื่อน
โอ้ยกลัว อุ้ยท้องแน่เลยอ่ะ
ถึงจุดส่งตัวครับ เดี๋ยว เราเดิน ทางไปอีก นี่ครับ เตรียมตัว พี่มาไงอะพี่
พี่เอขับรถมาแล้วก็มาเจอหน้างานค่ะเพราะว่า
อืม
ไม่รู้จักขอนแก่น
อ๋อ มีลื่นแน่นอน นั่นไง จมเลย
ติงไม่มีไมโครเหรอ
มีครับ แต่ผมยังไม่ได้เอาลง อันนี้นะครับเรา จะต้อง ลุยน้ำข้ามไปก่อนนะครับ ก็จะ น้ำก็จะลึกๆนิดนึง นะครับ สู้ๆลุย ใครไม่อยากลุยน้ำก็เหมือน เหมือนพี่คนสวยคนนี้ครับ มีประมาณสามมุมสี่มุม นี่ครับ
โอเค
เดี๋ยว เดี๋ยวผมเดินไปก่อน โอ้ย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  อันนี้ของพี่เอ็ม ห้ามอะไรครับ
เด็ดขาดยังห้ามยัง
ห้ามทิ่มขี้เหงื่อห้ามทิ่มขยะ
อ๋อห้ามทิ้งขยะ แล้วทางนี้เดินไปไหนครับ
ไปลงตาดกระมือ
ตาด
ตาดเสือ
เราจะมาดับ
มัน
ตาด ขมิด ด่านใหญ่ ห้ามทิ้งขยะ เด็ดขาด
ที่ไหนคือเดียว เกียร์ที่สองกับตายมั้ง
ตายได้เที่ยแรก
อ๋อเกียร์เดียวตายได้เทียแรกอย่างนั้นแหละเกียร์ที่สองที่ตายไปแล้ว
เอากลับได้
เอาได้
เอ้ามันผ่านด่านไหนบ่
ได้เขาไม่ได้เช็คนี่
ได้คนหนึ่งได้หนึ่งขวดครับ ถ้าเป็นเหล้าขาวขวดใหญ่
ตรงนี้เป็นไร่ เหมือนเขาปลูกกาแฟนะ ตั้งแต่ตรงเมื่อกี้แหละ ตลอดสองข้างทางเลย ต้นกาแฟ บรรยากาศครับห้าโมงเย็น สวัสดีครับ ตอนนี้ ตีห้า สี่สาม ฝนตกหนักเลย เอ่อตอนนี้เราอยู่บน ที่ราบสูง โบลาเวนที่ลาวครับ ตอนนี้ก็ฝนตกหนักเลย เอ่อเต็นท์เราก็กัน น้ำได้ครับ กันน้ำได้ในในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ก็ อืมทั้งลมทั้งฝน จะเอาอยู่ไหมเนาะ ตกใจตื่นได้ยินเสียงฝนหนักเลย อากาศก็หนาว